เปิดบ้านนักคิด ทักษะชีวิต CPN1 สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ชื่อนางสาวชวลาฉิมสะอาดค่ะ เป็นคุณครูผู้สอนในระดับชั้นอนุบาล โรงเรียนวัดคูขุด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่งค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญ การพัฒนาเด็กประถมวัยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญและจำเป็นที่สุดในการพัฒนาสมองอย่างต่อเนื่อง เป็นลำดับขั้น การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้เด็กพัฒนาทุกด้านอย่างองค์รวม และเจริญเติบโตอย่างเต็มศักยภาพนั้น ต้องจัดกิจกรรมให้เด็กเกิดพัฒนาการแต่ละด้านไปพร้อมๆกัน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเด็กประถมวัย เป็นแนวทางของสังคมในการเตรียมความพร้อมให้เด็กประถมวัยอย่างเต็มศักยภาพ สอดคล้องกับการพัฒนาเด็กอย่างเป็นองค์รวม ทั้งการพัฒนาร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม สติปัญญา และในทางสังคมของเด็กอันจะนำไปสู่การสร้างวินัยและวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สำคัญในการสร้างคุณธรรม จริยธรรม และจิตใจที่ดีงาม เป็นการพัฒนามนุษย์ที่ยั่งยืนและป้องกันปัญหาสังคมในระยะยาว จากเหตุผลดังกล่าวข้างต้น ครูผู้สอนได้ตระหนักในความสำคัญของเด็กประถมวัย โดยเฉพาะการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ที่มุ่งเน้นในการเตรียมความพร้อมให้เด็กตามธรรมชาติ และพัฒนาเด็กตามศักยภาพ โดยสอดคล้องกับมาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ครูผู้สอนจึงได้ออกแบบและพัฒนาสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบเกมแอนิเมชัน เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม สร้างสรรค์เด็กประถมวัย ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันในช่วงวิกฤตจากโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สำหรับด้านการศึกษา มีการนำระบบการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์เข้ามาปรับใช้ด้วยเครื่องมือเทคโนโลยีที่ทันสมัยต่างๆ ให้ผู้เรียนสามารถเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความสนใจ มีความสุขในการเรียนรู้ และกลายเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนตลอดเวลา วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้เด็กประถมวัยมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามมาตรฐาน ตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย สอง เพื่อพัฒนาครูบุคลากร นักเรียนให้มีทัศนคติ วิธีคิด และการประพฤติปฏิบัติที่เน้นคุณธรรม สาม เพื่อพัฒนานวัตกรรมเกมแอนิเมชัน ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สร้างสรรค์เด็กปฐมวัย ในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ เป้าหมายในเชิงปริมาณ ใช้กระบวนการเรียนการสอนผ่านกิจกรรมเกมแอนิเมชัน ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สร้างสรรค์เด็กปฐมวัย ของโรงเรียนวัดคูขุด ในหน่วยการเรียนรู้ชุมชนน่าอยู่ ในด้านคุณภาพ นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ครูมีการจัดทำนวัตกรรมการสอนในรูปแบบเกมแอนิเมชัน ครูบุคลากรทางการศึกษา มีทัศนคติ วิธีคิด และประพฤติปฏิบัติที่เน้นคุณธรรม กระบวนการในการจัดทำนวัตกรรม ใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ พี ศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สาระการเรียนรู้ การจัดประสบการณ์ ศึกษาโปรแกรมการสร้างเกมแอนิเมชัน ดี การออกแบบกิจกรรมการสอน กำหนดขั้นนำ ขั้นสอน ขั้นสรุป และออกแบบกิจกรรมเกมแอนิเมชันให้มีความน่าสนใจ ซี ตรวจสอบ ตรวจสอบแผนการจัดประสบการณ์ให้สอดคล้องกับตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้ตามหลักสูตรปฐมวัย ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เอ ติดตาม ปรับปรุงแผนการจัดประสบการณ์ และสื่อการเรียนการสอนเกมแอนิเมชัน ผลที่เกิดขึ้น เด็กประถมวัยโรงเรียนวัดคูขุด มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามมาตรฐาน ตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ครู บุคลากร นักเรียน มีทัศนคติ วิธีคิด และประพฤติปฏิบัติที่เน้นคุณธรรม โรงเรียนวัดคูขุด ใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนผ่านเกมแอนิเมชัน ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สร้างสรรค์เด็กปฐมวัย การเผยแพร่ ครูผู้สอนมีการเผยแพร่ผลงาน การเผยแพร่ ครูผู้สอนมีการเผยแพร่ผลงานทั้งภายในสถานศึกษาและภายนอกสถานศึกษา ให้ผู้ที่สนใจได้มีความรู้ความเข้าใจในการออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้เกมแอนิเมชันผ่านทาง เฟซบุ๊ก เพจโรงเรียนวัดคูขุด และไลน์กลุ่มครูปฐมวัย ไลน์กลุ่มผู้ปกครอง และในช่อง YouTube สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูจูน หน่วยการเรียนรู้ประจำสัปดาห์นี้ คือหน่วยชุมชนน่าอยู่ค่ะ สาระการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก เด็กๆทราบไหมคะว่าเด็กๆเองก็สามารถมีส่วนร่วมในชุมชนได้เช่นกัน การมีส่วนร่วมในชุมชนก็คือ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน ด้วยการไม่พูดคำหยาบ และไม่ส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้าน การร่วมมือกันทำความสะอาดบริเวณชุมชนของตนเอง ให้ชุมชนของเราน่าอยู่ค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูกันทีละหัวข้อเลยนะคะเด็กๆ ว่าเด็กๆสามารถมีส่วนร่วมในชุมชนได้อย่างไร ค่ะในชุมชนของเรานะคะ ก็จะมีผู้คนมาอาศัยอยู่มากมาย เพราะฉะนั้นแล้วการที่มาอาศัยอยู่ร่วมกัน ก็จะต้องมีกฎมีระเบียบมีข้อตกลงค่ะ เด็กๆจะต้องปฏิบัติตามข้อตกลงของชุมชน ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามข้อตกลง ก็จะทำให้ชุมชนของเราเกิดความวุ่นวายค่ะ และการอยู่ร่วมกันในชุมชนนะคะเด็กๆ เด็กๆก็จะต้องมีน้ำใจ รู้จักการช่วยเหลือ การแบ่งปัน พูดจาอ่อนน้อมถ่อมตน มีมารยาทที่ดีกับผู้ใหญ่ในชุมชนค่ะ รู้จักการไหว้ การกล่าวขอโทษ การกล่าวขอบคุณ ค่ะ แล้วข้อนี้นะคะก็สำคัญมากๆเลยค่ะ ถ้าในชุมชนของเด็กๆ มีแต่ขยะ เด็กๆคิดว่าน่าอยู่ไหมคะ ก็คงไม่น่าอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ เด็กๆจะต้องช่วยกันทำความสะอาดบริเวณชุมชนของตนเองให้น่าอยู่ค่ะ โดยเริ่มจากการดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้าน หน้าบ้าน หรือบริเวณรอบๆบ้านของตนเองค่ะ ทิ้งขยะลงในถังให้ถูกที่ ร่วมกันสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับชุมชนของเราค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ ก่อนจะจบบทเรียนในวันนี้คุณครูจูนค่ะ ก็มีภาพเหตุการณ์มาให้เด็กๆได้ดู และคิดวิเคราะห์ว่าเหตุการณ์นั้นเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีค่ะ เด็กๆดูภาพเหตุการณ์นะคะ ภาพนี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่นักเรียนกำลังทะเลาะวิวาทกัน แบบนี้เป็นสิ่งที่ดีไหมคะเด็กๆ ทะเลาะวิวาทเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เราอยู่ร่วมกันเราก็จะต้องรักกันสามัคคีกันค่ะ ภาพต่อไปนะคะเด็กๆ ภาพนี้เป็นภาพเด็กๆกำลังเดินข้ามถนน เด็กๆข้ามถนนตรงทางม้าลาย เป็นสิ่งที่ดีไหมคะ ที่ดีค่ะ เราจะต้องข้ามถนนตรงทางม้าลาย และปฏิบัติตามกฎจราจรค่ะ เด็กๆดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้มีขยะอยู่ในแม่น้ำลำคลอง แล้วก็ขยะไม่ได้อยู่ในถังใช่ไหมคะ เป็นการทิ้งขยะไม่ถูกที่แบบนี้ดีไหมคะ นี่คือสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมคะเด็กๆ เราควรทิ้งขยะลงในถังให้ถูกที่ ชุมชนของเราจะได้น่าอยู่ค่ะเรามาดูภาพต่อไปเลยค่ะ เด็กๆดูนะคะ ภาพนี้เด็กผู้ชายกำลังไหว้ผู้ใหญ่ การไหว้ผู้ใหญ่เป็นสิ่งที่ดีไหมคะ สิ่งที่ดีค่ะ เราจะต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน มีมารยาทที่ดีกับผู้ใหญ่ในชุมชนค่ะ เรามาดูภาพต่อไปเลยค่ะ ภาพนี้นะคะ เขากำลังทำอะไรกันอยู่คะเด็กๆ เขากำลังช่วยกันปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ ปลูกต้นไม้เป็นสิ่งที่ดีไหมคะเด็กๆ สิ่งที่ดีค่ะเด็กๆ เราจะต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ และดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชนของเราให้น่าอยู่ค่ะ ตอนนี้หมดเวลาแล้วคุณครูจูนก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน และเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ แล้วเจอกันใหม่ช่วงบ่ายค่ะ บ๊ายบายค่ะ